สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือวันนี้จะมีงานทาขี้กากให้น้องวัวนะครับเพื่อนๆนี่ครับเต็มรอบดวงตาเลยครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับเพื่อนๆจะต้องทาขี้กากครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทานี่จะขยายวงรอบเต็มไปหมดเลยครับ ก่อนอื่นเราจะต้อง ขูด ขี้กากออกนะครับเพื่อนๆ ก็จะใช้ จะมีที่ขูดครับ นี่ครับที่ขูด ขูด แล้วก็ทาด้วยขี้ผึ้งครับ นี่ครับขี้ผึ้งสำหรับทาขี้กากน้องวัวนะครับ ก็หลายตัวครับทยอยทำไปเรื่อยๆครับ ยาก็มีเยอะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ถุงมือยางแล้วก็ใส่ถุงมือผ้าอีกรอบนะครับ ขูดขูดขูด นี่ครับ เราก็ต้องจับน้องวัวมัดไว้ครับ แล้วเราก็ใช้เหล็กแบบนี้นะครับขูดขูดขูดจนให้ ขี้กาก เป็นบางๆครับ นะครับ ถ้าเราไม่มัดไว้น้องวัวดิ้นครับ เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆตัวนึงก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ ดูแลวัวทุกอย่างครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผมคิดสิ่งใดสมความปรารถนาครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ